สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าอทิตาธร วันไชยธนวงศ์เจ้า นกต้องกราบขอบพระคุณป้อแม่ปี้น้องชาวจังหวัดเจียงฮายทุกๆ ท่านเลยนะเจ้า ตี้ในก๋านเลือกตั้งในวันตี้ 1 กุมภาพันธ์ตี้ผ่านมา ป้อแม่ปี้น้องประชาชนชาวจังหวัดเจียงฮาย ได้ไว้วางใจ๋นกและหื้อโอกาสนกในก๋านกลับเข้าไปทำงานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงฮายเจ้า และนกจะทำงานภายใต้ความซื่อสัตย์ และภายใต้ในก๋านตระหนักในก๋านแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และมีก๋านพัฒนาจังหวัดเจียงฮายอย่างครอบคลุมทุกๆ ด้าน และอย่างทั่วถึงเจ้า และในช่วงนี้ก่อนตี้ กกต. จะประกาศรับรอง นกจะขออนุญาตนับตั้งแต่วันนี้เจ้า จะขออนุญาตตี้จะเข้าวัดนะเจ้า แล้วก็ถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ประมาณตี้ 10 วัน จะใดก็ขออนุโมทนาบุญนี้ ส่งมอบกุศลผลบุญตี้นกจะได้ปฏิบัติธรรมนี้ ส่งไปหื้อยังป้อแม่ปี้น้องประชาชนชาวจังหวัดเจียงฮายทุกคน ขอหื้อทุกคนมีความสุขเจ้า ขอหื้อเรื่องราวต่างๆ ตี้ผ่านมาในปี๋ตี้ผ่านมา ขอหื้อมลายหายไปหื้อหมด ขอหื้อประชาชนชาวจังหวัดเจียงฮายทุกคนจงมีแต่ความเจริญ เจียงฮายของเฮาจะต้องก้านกุ่งรุ่งเรืองต่อไปเจ้า สวัสดีเจ้า
จะถวายให้เนาะ
แล้วตู้ใหญ่นี่จะถวายเลยก่อนหรือว่าเอาเป๋นชุดนี้ไปเลยนะ
เดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ พร้อมเด้อ สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
จะขอศีลด้วยเจ้า สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกา
สะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ